พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไท ถิ่นมั่นในพุทธธรรม สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการในด้านสิ่งอำนวยความสะดวก และด้านอาคารสถานที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร จึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มาติดต่อราชการ จึงได้มีการปรับปรุงห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน ให้เป็นห้องน้ำสะอาดแห่งปีพุทธศักราช 2563 เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครได้จัดสร้างห้องน้ำแยกจากอาคารสำนักงานที่ดิน โดยการนำกิจกรรม 5 ส มาดำเนินการจัดการ 1. สะอาด มีการดูแลและรักษาความสะอาดเป็นประจำ โดยได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ โดยเฉพาะในการทำความสะอาด 2. สะดวก ในห้องน้ำมีน้ำเพียงพอ สะอาด สุขภัณฑ์อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ มีถังรองรับขยะมูลฝอยแบบฝาปิด มีสบู่เหลวสำหรับล้างมือ และมีผ้าเช็ดมือ มีการระบายอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น มีแสงสว่างเพียงพอ 3. สวยงาม มีการตกแต่งห้องน้ำให้สวยงามด้วยต้นไม้ ดอกไม้ เพื่อสร้างความสดชื่น สวยงาม และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการ 4. สุขลักษณะ มีการแยกประเภทห้องน้ำสำหรับผู้ชาย ผู้หญิง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ โดยมีป้ายแสดงสัญลักษณ์อย่างชัดเจน ซึ่งในห้องน้ำคนพิการได้จัดให้มีกริ่งขอความช่วยเหลือสำหรับอำนวยความสะดวกไว้ด้วย 5. สร้างความประทับใจ มีการจัดทำป้ายองค์ความรู้เกี่ยวกับงานของสำนักงานที่ดินประชาสัมพันธ์ให้ทราบ สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครขอรับรองว่าจะปรับปรุงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อตอบสนองความคาดหวังและความต้องการของประชาชนตลอดไป ขอบคุณค่ะ